เอ๊ะ กดlike กดshare กด subscribe ให้ช่อง AYAMA Capital ของเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา แล้วก็ข่าวดีค่ะ ช่องของเรามีเวลาลงคลิปอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ดูรายละเอียดตามปกได้เลย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง AYAMA Capital กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปเล่าก่อนออกนะคะ ในชุด VEB 13 จะประกอบไปด้วยทั้งหมด 3 clan นะคะ ได้แก่ clan Angel Feather clan Genesis และ clan เกลียโคนิคอลนั่นเองนะคะ ซึ่งในชุด VEB 13 นี้ได้อัปเดตของเสริมของแต่ละสายเข้ามาใหม่นะคะ อย่าง Genesis สายเดนดาราก็จะได้ของเสริมไปใหม่ ส่วน Angel Feather ก็จะมีของเสริมค่ะ รวมถึงการมาของสายใหม่ค่ะ อย่างมังคุดเม็ดเล็กนั่นเองนะคะ มังคุดเม็ดเล็กอันเล็กๆ แล้วก็จะเป็นเกียร์สายใหม่ค่ะกับโคโนแฟงไทเกอร์นะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ clan แรกกันเลยนะคะ กับ clan Angel Feather นั่นเองค่ะ Angel Feather clan แรกนะคะ มาแล้ว Arc Ader มังคุดเมเล็กนะคะ เมื่อลงสนามนะคะ counter blast 2ถ้า vanguard คู่แข่งไปเกรด2จะโดนยิง1 dam ใส่คู่แข่ง แต่ถ้า vanguard คู่แข่งไปเกรด3เราจะได้ heal dam 1ใบแบบฟรีๆเลย อีกอันหนึ่ง active ที่ช่อง van นะคะ1ครั้งต่อ turn ด้วยการจ่ายค่า cost 1 soul blast เลือกนะคะการ์ดจาก drop zone ไม่เกิน3ใบ call จากช่อง rear guard unit แถวหน้าบวก 5,000 จนจบ turn และสร้างความเสียหายใส่ตัวเอง1 damage นะคะ ก็เป็นการแลกผลประโยชน์ผลพลอยได้นะคะ จากการเจ็บ1 dam เพื่อได้ rear guard มาโดยที่เราไม่ต้องเสียมือ โดย deck นี้แหละจะทำให้มือเราหนามากยิ่งขึ้น เป็นการเลือกตัวตีแล้ว save มือตัวเองไว้ป้องกันได้ดีกว่าเดิมนะคะ กับน้องมังคุดเม็ดเล็กของ VR Box นี้นะคะ Angel Feather ก็สามารถเล่นผสมผสานกับเจ้าตัวของเมตาตอนเซราคิเอลหรือจะเป็นเอลโกดีเอลได้นะคะ ก็ไม่เสียเปล่าไม่เสียประโยชน์เลย ด้วยสกิลพลังระดับนี้แล้วมังคุดเมเล็กเนี่ยสามารถสู้กับ clan ปกติได้แน่ๆนะคะ แล้วก็จะมีของเสริมหลายๆอย่างเลยจะมีทั้งมี intercept ได้ถ้ายืนบน marker มี marker 2ใบ3ใบหรืออะไรมากกว่าก็จะได้พลังตามมาหรือได้ผลพลอยได้จากการห้ามการ์ดนู่นนี่นั่นไปนะคะ จะมีการ counter charge เกิดขึ้นมีการจั่วที่มากขึ้นมีพลังป้องกันและพลังโจมตีที่รุนแรงกว่าเดิมโดยถึงตัวเริ่มใหม่ แล้วก็cri cri draw และ heal ที่แถมมาในบล็อกนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นของเสริมใหม่ใน Angel Feather ค่ะ มาอยู่ที่ clan Gear Chronicle กันบ้างดีกว่าค่ะ กับ Chrono Tiger Rebellion นะคะ เป็นเกรด4ใบใหม่สามารถ stride เทียมนั่นแหละค่ะ ที่สามารถหาจากกองมา ride ทับเกรด3ที่เป็นฐานก่อนหน้านี้ได้ ซึ่ง Chrono Tiger Rebellion เนี่ยมีความสามารถ auto ที่ช่อง vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี จะทำความสามารถตามจำนวนการ์ดบนมือของเรานะคะ มี 5 ใบหรือต่ำกว่าสามารถเลือก rear guard แถวหน้าคู่แข่ง 2 ใบแล้ว retire การ์ดเหล่านั้น 3 ใบหรือต่ำกว่านะคะ unit แถวหน้าของเรา 3 ใบได้พลังเพิ่มขึ้น 10,000 ส่วน 1 ใบหรือต่ำกว่าเนี่ยมีค่า cost นะคะด้วยการคว่ำการ์ดบน damage zone ของเรานะคะ ทุกใบเลย จะทำให้เจ้าตัวเนี้ยได้รับความสามารถ continue ที่ช่อง vanguard นะคะ guardian ของคู่แข่งทุกใบที่มี shield นะคะ จะลดลง 5,000 จนจบ turn เท่ากับเป็นตัวที่ทำให้เจ้าตัวเนี้ยตีได้แรงแล้วก็ลด shield คู่แข่งได้ 5,000 เหมือนขอคู่แข่งลด shield ลงมาเพื่อป้องกันให้เจ้าตัวเนี้ยป้องกันยากมากยิ่งขึ้น และสังเกตดูดีๆ น้องยืน 15,000 ด้วยนะ เป็นเกรด4ก็แถวหน้าบวกเพิ่มอีก10,000ยังไม่รวม boost ก็เป็น 25,000 ต่อ boost 8,000 ก็จะเป็นสัก 33 คู่แข่งก็ต้องการ์ดให้เกินเจ้าตัวนี้เวลาตีนะคะ ก็มีตัวบวกได้ให้ vanguard ของชุดนี้นะคะ รวมถึงของ sup ต่างๆ มากมายในบล็อกนี้ที่จะเอามา sup กับของเก่า VEB04 แล้วก็ sup ให้เกียร์เสือเล่นง่ายเหมือนที่เกริ่นไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ที่สามารถบวกได้ให้ Rebellion เนี่ยได้ออก trigger ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการปั๊มพลัง การทำ skill เพื่อผลพลอยได้ให้ Chrono Tiger Rebellion เนี่ยเล่นได้คล่องมือแล้วก็โจมตีปิดตั้งแต่ ride เกรด4ทับเกรด3ครั้งแรกได้เลยในทันที ก็จะเป็น deck ที่ถามอีกฝั่งว่ามี PG หรือเปล่า ถ้ามีก็ปามา แต่ถ้าไม่มีก็ขอหนักๆหน่อยแล้วกันนะแล้วก็ทุกคนไม่ควรพลาดนะคะ กับ deck เสือสีแดง Chrono Tiger Rebellion นะคะ มาที่ clan Genesis กันบ้างดีกว่าค่ะ กับเทพสวรรค์ต้นกำเนิดยูเรนัสมีความสามารถ active ที่ช่อง vanguard ถ้าช่อง vanguard ของเรามี marker 3 ใบหรือมากกว่า cost คือการ soul blast การ์ด1ใบหรือมากกว่าที่มีผลรวมเกรดเป็น 5 หรือมากกว่า ก็คือทำยังไงก็ได้ soul blast เท่าไหร่กี่ใบก็ได้แต่เกรดต้องรวมกันให้ได้ 5 ใบในการ soul blast นะคะ จากนั้นช่อง rear guard แถวหลังของ vanguard จะกลายเป็นแดนดารานะคะ จนจบ turn ไม่ได้เป็นตลอดนะ ก็คือทำให้สามารถเล่นง่ายและก็ไวกว่าเดิมนั่นแหละค่ะ ส่วน auto ที่ช่อง vanguard 1ครั้งต่อ turn เมื่อจบการต่อสู้ที่เทพดาราของเราโจมตี เทพดาราก็คือเจ้ายูเรนัสนะคะ cost คือการ rest ผู้ขับขานดาราของคุณ2ใบอะบังคับ rest เผ่าผู้ขับขานดาราเท่านั้น เพื่อ stand เทพดาราของเรา1ใบและได้-5นะคะ ก็ให้ยูเรนัสเนี่ยแหละมาตีใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ได้จะลดทันทีเลยนะ ถือว่าเป็นตัวที่บุกได้ไว แต่ต้องอาศัยการไดโมพอสมควรนะคะ ถ้าไดไม่ออกมือบอดเล่นไม่ได้ขึ้นมาแล้วเจ็บแน่ๆเลย ส่วนของเสริมในบล็อกก็จะเป็นพวกที่เพิ่มพลังในการจั่วได้ แล้วก็สามารถปั๊มกิฟได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นค่ะ แล้วรวมบางใบนะคะ ก็สามารถนำไปเล่นกับสายเก่าอย่างฮิมิโกะได้อีกด้วยนะคะ ก็ถ้าทุกคนสังเกตดีๆ ทุกอย่างนะคะ เผ่าของน้องอ่ะทอยบล็อกเนี้ยไม่ค่อยจะมีผู้ขับขานดาราสักเท่าไหร่ ก็ต้องไปอาศัยบล็อกเก่าเพื่อให้มันเลสได้ แต่ส่วนนี้นะคะมันจะสามารถ unit พวกใหม่ๆเนี่ยจะ soul charge แล้วก็ได้พลังมากกว่าเดิม กับมีพลังในการจั่วให้รุนแรงก็จะเป็น Genesis แบบใหม่ที่จะไป support การเปิดเดือนดาราให้ครบง่ายมากยิ่งขึ้น โดยที่ไม่ต้องรอ 5 แล้ว แต่ 3 ก็เล่นได้เลยแต่มันจะไม่อยู่คงถาวรก็แล้วแต่พวกเรานำไปปรับเล่นกันนะคะ cardfightvanguard ชุด V-EB13 นะคะ วางจำหน่ายแล้วตามร้านการ์ดชั้นนำทั่วไปนะคะ ในวันที่ 21 นะคะ เริ่มจับจองกันได้แล้ว และวันที่ 23 นะคะ ก็จะมีจำหน่ายทั่วประเทศไทยเลย สามารถซื้อได้ตามร้านการ์ดชั้นนำทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วเจอกันงานสำโรงวันที่ 25 นี้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ บ๊ายบาย